สวัสดีค่ะ ผมเด็กชายชิสนุพงษ์รอดไพรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/7ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรศยาม่วงเทศ ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/7ค่ะ พวกเราขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ สวัสดีครับ คณะผู้บริหาร คณะครู และพี่น้อง Phraharuthai Nonthaburi ทุกท่าน วันนี้พวกเราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม Heart of Hope ภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งในวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ ที่จะมอบความอบอุ่นให้กับหัวใจของทุกคน เพราะเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่า ปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ ปีแห่งความดีงาม ความหวังแสงสว่างและความสุข ดังนั้นปีนี้เราจึงมีนิทานในกิจกรรม Heart of Hope เพื่อให้ทุกคนได้รับชมและรับฟัง เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ กับตัวเราเองกับคนรอบข้างผ่านการแสดงนิทานคุณธรรม ต้นกล้าแห่งความหวัง เป็นความหวังที่งอกงามท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง และหยั่งรากลงสู่หัวใจของเยาวชนไทยค่ะ เพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสร้างโลกที่น่าอยู่ให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นพยานของความหวังที่กำลังผลิบาน เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ กับนิทานธรรมในวันนี้ ต้นกล้าแห่งความหวัง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงด้วยค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าบ้านสีเขียว ซึ่งเคยเขียวขจีด้วยต้นไม้ใหญ่ นกน้อยร้องเพลง และลำธารใสไหลเย็น เด็กน้อยชื่อปัน เติบโตมากับธรรมชาติ เขารักต้นไม้ทุกต้นเหมือนเพื่อนสนิท แต่วันหนึ่ง เครื่องจักรมหึมาก็เข้ามาตัดต้นไม้สร้างถนน ต้นไม้ล้มลงทีละต้นทีละต้น สัตว์ป่าต้องหนีไป น้ำในลำธารขุ่นและส่งกลิ่นเหม็น เด็กๆไม่กล้าเล่นน้ำอีกต่อไป ปันเศร้าใจมาก เขาถามยายของเขาว่า
ยายยายเราจะทำให้ป่าเขียวกลับมาได้ไหม ทำไมตอนนี้ป่าหายไปไหนหมด เมื่อก่อนยายบอกว่าบ้านเราร่มรื่น มีป่าไม้เขียวชอุ่มน่าอยู่มากๆ ไม่ใช่หรอ
ยายยิ้มและยื่นเมล็ดพันธุ์ต้นไม้เล็กๆให้ปันหนึ่งเมล็ด แล้วบอกว่า นี่คือต้นกล้าแห่งความหวัง ปลูกมันด้วยใจนะหลานรัก แล้วธรรมชาติจะฟื้นกลับมาช้าๆ แต่มั่นคงและแข็งแกร่ง ปันเริ่มลงมือปลูก แม้ดินจะร่วน แม้แดดจะแรง แต่เขารดน้ำทุกวันทุกวัน และเมื่อปันไปโรงเรียน ปันก็เล่าเรื่องต้นไม้ให้เพื่อนๆได้ฟัง
นี่พวกเราบ้านใครปลูกต้นไม้บ้าง เราปลูกนะ บางต้นก็โต บางต้นก็ตาย ต้นไหนตายเราก็เอาต้นใหม่มาปลูกแทน บางต้นก็หนอนกิน บางต้นก็ใบหงิก
เพื่อนๆบางคนหัวเราะ บางคนเมินเฉย แต่ก็มีบางคนเริ่มคิดจะช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆ1 เดือนผ่านไป มีต้นกล้าเล็กๆขึ้นมาหลายต้นของแต่ละบ้าน เพื่อนๆต่างก็เอาต้นไม้มาอวดกันสนุกสนาน1 ปีผ่านไป เด็กๆทั้งหมู่บ้านช่วยกันปลูกต้นไม้รอบๆโรงเรียน ปันและเพื่อนๆยืนชื่นชมต้นไม้ของตนเองที่ช่วยกันปลูกด้วยมือของพวกเขา3 ปีผ่านไป ที่ดินแห้งแล้งกลายเป็นสวนสีเขียว ลำธารกลับมาใส นกเริ่มกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ต้นกล้าแห่งความหวังของปันได้กลายเป็นป่าแห่งชีวิต
โรงเรียนเรา หมู่บ้านเรา เขียวชอุ่ม ร่มรื่น เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ดีใจจัง เย้
ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเห็นความตั้งใจของเด็กๆ จึงเริ่มรณรงค์หยุดการทำลายป่าและร่วมกันดูแลธรรมชาติ
เออ พวกเรา เห็นเด็กๆเขาตั้งใจปลูกต้นไม้กัน ทำให้บ้านของเราสดชื่นขึ้น มีความสุข อากาศก็บริสุทธิ์ขึ้น พวกเราหยุดถางป่าหยุดตัดต้นไม้กันเถอะนะ
ผู้ใหญ่ทุกคนเห็นด้วย และเริ่มช่วยกันดูแลต้นไม้และผืนป่ามากขึ้น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้เพียงคนหนึ่งคนอาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อเรามีความหวังและลงมือทำคนละไม้คนละมือ ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้เสมอ ดังคำกล่าวที่ว่าเด็ดใบไม้ใบเดียว สะเทือนถึงดวงดาว เรามาสร้างความหวังเล็กๆ จากตัวเราก่อนเลยนะคะ เช่น การทิ้งขยะให้ถูกที่ รักษาความสะอาดของห้องเรียน จอดรถในโรงเรียน ดับเครื่องยนต์ โลกของเราก็จะน่าอยู่อีกยาวนานค่ะ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
เป็นอย่างไรบ้างคะ ละครสั้นเรื่องต้นกล้าแห่งความหวังทำให้เห็นภาพของการมีส่วนร่วมในการทำความดี ไม่มากไม่น้อยแต่ทำให้โลกเราน่าอยู่สดใสมากเลยใช่ไหมจูเนียร์
ใช่เลยเอย่าพวกเราต้องการสะท้อนให้เห็นว่า แม้ปัญหาสิ่งแวดล้อมจะดูใหญ่เกินไปสำหรับเรา แต่หากเราทุกคนร่วมมือกันปลูกจิตสำนึกใส่ใจธรรมชาติ และเริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆ เช่น การลดใช้ถุงพลาสติก การแยกขยะ การปลูกต้นไม้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นรากที่ทำให้ลำต้นกล้าแห่งความหวังเติบโตอย่างแข็งแรง
เด็กๆ ในเรื่องที่มาเล่นไม่ได้เป็นฮีโร่ที่มีพลังวิเศษ แต่มีพลังใจที่ยิ่งใหญ่และใช้ความหวังเป็นแสงนำทางการเปลี่ยนแปลงสังคม เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
ขอให้ต้นกล้าแห่งค ความหวังในใจของทุกคน เติบโตงอกงามและแตกใบเป็นอนาคตที่สดใสของโลกใบนี้ต่อไปนะครับ
ความดีงาม แสงสว่าง ความหวังและความสุข แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ